ครับ สวัสดีครับ เดวิทนาสร้างป่าครับ วันนี้กติมาเพื่อนๆนะครับพาเพื่อนๆมาเบิ่งผลงานนะครับของพายุฤดูร้อนเนาะ ที่มันถล่มหมู่บ้านนี่เนาะผมก็บ่กล้าถ่าย เพราะว่าหมู่บ้านนี่ ทั้งลมนะครับทั้งฝนนะครับ เล่นเอา บ่กล้าติ่งคิงเลยเนาะมันมาแห้งครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต้นกล้วยกันครับ มื้อนี้ก็เห็นผมยินเสียงฟ้าฮ้องกระหึ่มอยู่ อาจจะมาอีกก็ได้นะครับผมก็เลยเฝ้าไทยถ่ายทำวิดีโอนะครับ เก็บไว้นะครับแล้วก็ รายงานให้เพื่อนๆได้ฮู้นำกันเนาะ เนี่ยครับ หลายต้นเลยนะครับนี่คือต้นหนึ่งนะครับที่มันร่วงลงมาเนาะ <laughs> มันหล่มลงเนาะ จากพายุเนาะครับหมากเลยเด้ครับ กล้วยหมากเลยเด้แต่ว่า ขนาดค้ำไว้ยังบ่อยู่เนาะ มาแห้งเนาะ เนี่ย กล้วยยังบ่ทันได้แก่เนาะ ต้นใดค้ำก็ดีหน่อยเนาะครับ ค้ำแข็งแรงแน่ก็ดีหน่อยอันนี้ไม้มันบ่ค่อยแข็งแรงเท่าใดผมเบิ่งเนาะมันเลยพากันล้มลง หญ้าอันนี้บ่แม่นบ่ตัดเด้ครับนี่คือ ช่วงนี้ปล่อยไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันก็แรงเนาะมันให้มันคุ้มดินนำ เดี๋ยวพามาเบิ่งต้นที่ ที่มันใส่ไม้ค้ำไว้เนาะต้นนี้ก็ ค้ำอยู่เนาะครับก็อยู่เนาะ เนี่ยก็ยังบ่ทันได้แก่เท่าใดกำลังสิแก่เนาะกล้วย เนี่ยครับ ผมก็เลาะเบิ่งบ่ทันได้เบิด ว่ามันล่มหลายส่ำใดเนาะเมื่อวานนี่หลังจากฝนเซาตกกับฟ้าวแล่นเข้าบ้านเลย เนื่องจากย่านอันตรายเนาะจากฟ้าผ่าแน่จาก พายุฝนแน่เนาะ <laughs> นี่ครับ ต้นกล้วยต้นหนึ่ง นี่ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เป็นเครือเนาะครับนี่เฮาก็แทงปีออกเนาะส่วนมากมันจะล่มจังหวะนี้ล่ะล่มมาแล้วมันก็ แทงออกเนาะ นี่ครับต้นนี้กำลังแทงปี ก็ถือล่มหมู่บ้านนี่ก็เอ็นมา ต้องหาแนวมาค้ำเนาะจริงๆแล้วผมก็ ค้ำบ่ไหวเนาะครับเนื่องจากมันหลายเนาะกล้วยก็เป็น สองสามร้อยต้นเนาะ ต้นที่ค้ำได้ก็ค้ำเนาะครับ อย่างเช่นต้นนี้มันใหญ่เครือมันงามก็ค้ำไว้เนาะครับค้ำไว้ ช่วงก่อนหน้านี้ประมาณ สองเดือนหนึ่งเนาะครับมันก็แรงคักเนาะก็แห้งมาคัก แต่วันนี้ฝนก็ตกลงมา น้ำผมก็ ให้บ่พอเนาะมันหลายอย่างเทิงเขาหน้าปัง เนี่ยผมพามาเบิ่งต้นมัน เอ็นนะครับซุ้มนี่นะครับ ซุ้มที่อยู่ข้างทางนี่เนาะครับมันก็ปะทะลมโดยตรงเนาะ คันบ่ค้ำไว้ซุ้มนี่ก็คือสิมันลมแล้วเนาะ เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้เนาะครับ ต้นนี้ มันยังดีที่มีไม้ค้ำไว้ เนี่ย ตึงเลยเด้ครับนี่แต่ว่าก็ยังบ่ทันตัดดอกรออีกจังหน่อยก่อนเนาะ รออีกจังหน่อยก่อน อีกจัก อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็สิบ่ โอเคอยู่บ่นี่ กล้วยเนาะครับ ผู้ใดอยากก็ติดต่อมาโหลด <laughs> ขายบ่แพง <laughs> ขายบ่แพงเด้ครับ <laughs> ให้กินซื้อๆก็ได้เนาะ <laughs> นี่ครับซุ้มนี่แม่นเบิดเลยเนาะครับเอ็นลงมาเบิดเลย ถือลมนี่ ต้นนี้มันยัง ก่อใหญ่เนาะครับเบิ่ง ส่วนมากจะซุ้มจะเอ็นคักนี่ก็เป็นซุ้มที่ออกปีเนาะ ที่ออกปีกำลังสิออกเครือเนาะ เอ็นลงมาบักคักเนาะ นี่ ต้องหาแนวค้ำไว้ เนี่ย มันออกหน้าฝนจังน้อยก็ฮอดหน้าฝนมันคงจะเครือใหญ่อยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน เพราะว่าผมก็บ่ได้ถ่ายเนาะ อันนี้มื้อวานนี่ มื้อเช้านี่ผมก็ไปเอาไม้มานะครับไม้ที่มันหักลงน้ำทางผมก็ตัดมามาไว้แต่ค้ำกล้วย ก็สิมาเบิ่งว่า ต้นใดก็เป็นตะค้ำ อยู่ข้างในก็เห็นหลายอยู่มื้อวานนี่ อึ๊บ เนี่ย อันใบเหลืองๆนี่เกิดจากความแห้งแล้งเบิดได้ครับนี่ มันต้องเอาชีวิตรอดให้ฮอด หน้าฝนเนาะครับ เนี่ย ต้นมูนี่นะครับ ผมก็เอามาค้ำไว้มือเสาดี นี่คำว่าสันกระลมลงไปแล้วเนาะครับมันเอ็นครับ ต้นใหญ่นะครับนี่เครือใหญ่ดินมันดีบริเวณนี่มันเป็นดิน ดินจอมปลวกนะครับเป็นดินโพ่นเนาะ เนี่ย โอ้ เกิดจากพายุครับเกิดจากพายุฤดูร้อนเนาะ เขาเอิ้นว่าฝนหัวปีฟ้าไหม้ฝนไหม้เนาะครับ กับพอดีกับเขาเดือนหกแล้วเนาะกำลังเข้าเดือนหกเนาะรอยต่อรอยต่อช่วงนี้ก็อันตรายจังหน่อย สิได้เอามาค้ำอยู่ ไม่นะครับ มันก็บ่พอไม่ผมก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ่ายทำสั้นๆมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ ก็อันตรายนะครับจากลมพายุนะครับฤดูร้อน แล้วก็ฟ้าไหม้ฝนไหม้นะครับ แต่เราเครื่องนี่ก็สิตัดไปไว้อยู่มันก็สิสุกอยู่ดอกแต่มันก็สิบ่แก่เนาะครับบ่แก่ปานใดแต่มันก็สุกอยู่ ไม้นี่ผมก็สิเอาไปค้ำต้น ที่มันเอ็นนะครับ ที่มันออกปีเอ็นใส่ทาง คือ ไม่บ่พอนะครับ ไม่บ่พอกะ ใส่อย่างจำกัดเนาะอันใด อันใดล้มแล้วตัดออกแล้วก็เอาไปใส่อันที่บ่ทันได้ตัดเนาะครับ เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจ เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจนะครับ เลยต้อง เฮ็ดได้ตามมีตามเกิดไปเนาะ อ่า ครับอันนี้ก็ค่ำขึ้นแล้วเนาะ จากมันที่ ออกหน่วยให้บ่ดอกบ่ดอกเพราะว่ามัน มันมันเอ็นลงคักเนาะย่านทางในมันหักแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะครับบ่ออกก็บ่เป็นหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม ช่องเดวิทนาสร้างป่านะครับ มีหยังก็รายงานไปเนาะ อ่าเพราะว่าเขาก็เฮ็ดจากบ่มีหยัง เริ่มต้นจากศูนย์นะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ